รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งให้โอวาทแก่เยาวชนหัวใจเดียวกันในโอกาสเข้าเยี่ยมคารวะ โดยเยาวชนหวังนำความรู้สร้างสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งกล่าวให้โอวาทแก่เยาวชนไทยหัวใจเดียวกันรุ่นที่สามซึ่งจัดโดยสำนักงานศาลยุติธรรมโดยกล่าวว่าให้เยาวชนเก็บเกี่ยวประสบการณ์และความรู้ในการเข้าอบรมครั้งนี้เพราะเป็นห้วงเวลาที่สำคัญและมีคุณค่าซึ่งเยาวชนมีโอกาสได้พบผู้บริหารองค์กรที่สำคัญของประเทศและเพื่อนจากต่างโรงเรียนซึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตอีกทั้งเยาวชนจะเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองต่อไป
ขอให้ทุกคนได้ใช้ห้วงเวลา สี่ห้า วันนี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด ทั้งในเรื่องของการ ทำความเข้าใจในเรื่องตัวบทกฎหมายต่างๆ ทั้งในเรื่องของการ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการได้มีเพื่อนใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นห่วงโซ่สำคัญต่อไปสำหรับพวกเราซึ่งจะต้องเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง มาทดแทนคนรุ่นผม นะครับ ประเทศชาติจะมีความก้าวหน้าต่อไปได้อย่างสงบสุขและอย่างมีความมั่นคงยั่งยั่งยืน ก็ขึ้นอยู่กับน้องๆเยาวชนทุกคนในวันนี้นะครับ
นางสาวนูฮิรันแมนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลจังหวัดปัตตานีกล่าวถึงความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการว่าตื่นเต้นและดีใจหลังจากที่ได้ทราบว่าตนเองผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมเพราะมีคนสมัครมากกว่า ห้าร้อย คนซึ่งหลังจากที่ได้เข้าร่วมอบรมแล้วจะนำความรู้ไปเผยแพร่โดยเฉพาะความรู้ด้านกฎหมายซึ่งเยาวชนควรให้ความสำคัญและจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ร่วมโครงการนี้ เพราะว่าตอนแรกก็มีคนมาแนะนำเหมือนกันว่าลองดูโครงการนี้ว่า ลองเข้าดูว่าอะไรอ่ะสนุกยังไงอะไรก็ลองเข้าไปสมัครดูค่ะ แล้วก็ ปรากฏว่าการคนสมัครนี่เกือบห้าร้อยคน แต่เขาต้องการหนึ่งร้อยยี่สิบคนค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่เวลาดูผลผลเข้ารอบแล้วรู้สึกตัวเองมีอะไรอ่ะ
มีรายชื่อใช่ไหมครับ
มีรายชื่อเข้าโครงการค่ะ ก็จะไปบอกต่อๆกันว่ากฎหมายมีความสำคัญกับเรามาก กฎหมายมีความอะไรมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันแม้เราจะทำอะไรสิ่งเล็กๆน้อยๆก็เกี่ยวกับกฎหมายทั้งสิ้นค่ะ ก็จะบอกเพื่อนๆว่า อย่าอย่าอย่าข้ามมองเกี่ยวกับกฎหมายค่ะ เราต้องศึกษากฎหมายให้ เคร่งครัดเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันอย่าง อย่างอย่างดีค่ะ
โอเคครับ
ด้านนางสาวซอลีมายอนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนศาสนูปถัมภ์จังหวัดปัตตานี กล่าวว่าภูมิใจที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะชอบศึกษากฎหมายและจะนำความรู้ที่ได้รับไปแก้ไขปัญหาและพัฒนาในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความสงบและสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพื่อที่จะได้สามารถเนี่ยเอาความรู้เนี่ยไปแก้แก้ไขหมู่บ้านของเราด้วยความที่ในสามจังหวัดนั้นมันมีปัญหามากมายเกิดขึ้น แล้วเราเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ความรู้สึกนั้นมันก็มีมากมายเกี่ยวกับพื้นที่ของเรา และเราก็รักพื้นที่ของเรา เราต้องการที่จะเอาความรู้ที่เราได้จากโครงการนี้นะคะ เพื่อสามารถนำไปแก้ไขบ้านเมืองของเราที่กำลังเกิดปัญหาอยู่ตอนนี้